สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพามาทำ ตำมะเขือแบบทางเหนือนะคะ ตำมะเขือม่วงหรือว่ายำมะเขือนะคะ ป้าส้มทำเมนูง่ายๆนะคะ มี มะเขือม่วงค่ะ จะอร่อยกว่ามะเขือลูกเขียวๆนะคะ พอดีไปเจอที่เดอะมอลล์มานะคะ ใบแมงลักค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ไข่ต้มค่ะ ต้มให้แข็งนะคะ หัวหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ น้ำปลาร้าผงนัวค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ป้าส้มก็ทำการเผามะเขือนะคะ คืออย่างที่บอกทุกครั้งคือ มะเขือเราต้องเอาไม้จิ้มฟันจิ้มก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเขาจะแตกนะคะ ค่อยๆเผาไปนะคะ ให้เขาสุกนะคะ มะเขือม่วงเนี่ยมันจะหวานนะคะ แล้วก็เอามาจิ้มฟันจิ้มจิ้มจิ้มก่อน เตาแก๊สของป้าส้มนี่คือเตาแก๊สที่สามารถปิ้งย่างได้นะคะ มันจะมีสองหัว หัวหนึ่งคือสำหรับต้มแกง อันนี้คือสำหรับปิ้งย่างได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตปิ้งมะเขือก่อนนะคะ ตอนนี้ป้าส้มก็จัดการเผามะเขือแล้วก็ปอกแล้วนะคะ ผักหอมเมื่อกี้ป้าส้มเพิ่งออกไปเก็บที่หน้าบ้านมานะคะ มีสะระแหน่แล้วก็ใบขิงค่ะนะคะ ส่วนไข่ก็ต้มแบบให้แข็งนะคะ ต้มไข่นะคะ เมนูนี้เป็นเมนู ที่แบบอร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมมะเขือม่วงเนี่ยเวลาเราเผาออกมาเนื้อเขาจะสวย แล้วก็เขาจะมีความหวานกว่ามะเขือแบบลูกเขียวๆอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลย มาต่อค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าส้มก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเตรียมที่จะเอาไปทำยำมะเขือแล้วนะคะเพื่อนๆ มะเขือก็เผาเสร็จแล้วก็ปอกแล้วนะคะ ไข่ต้มแข็งปอกแล้วก็หอมกระเทียม คั่วย่างให้สุกแล้วก็ปอกนะคะ พริกชี้ฟ้าคั่วให้สุกแล้วก็ปอกค่ะ ส่วนผักหอมที่เราจะใส่นะคะ มี หอมแดงซอยค่ะ ใบขิงนะคะสะระแหน่ ใบแมงลักค่ะ ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำอันนี้ก็จะตำหอมกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือช้อนหนึ่งนะป้า นิดเดียวนะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ นิดเดียว โอเค พอ ตอนนี้ตำพริกอันนี้ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตักมะเขือใส่ค่ะ มะเขือเราต้องหั่นก่อนนะคะ จะเอาน้ำมันลงนะคะ ป้าค่อยๆตักนะคะ ป้า ไม่ให้น้ำมะเขือมันออกนะคะ มันไม่อร่อย ค่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะตำให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หนุนก็ตำมาได้สักพักแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะปรุงรสค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมากนะคะ ใส่เยอะๆก็ไม่เหลือทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ น้ำปลาร้าต้มค่ะ คลุกๆค่ะคุณป้าขา อันนี้เป็นผู้ช่วยนะคะ แล้วคุณป้าก็ค่อยชิมนะคะ แล้วค่อยเอาต้นหอมพวกนี้โรยนะคะ
โอเค
ทั่วยัง
เรียบร้อย
เอาใบขิงกับหอมแดงหั่นนะคะ ใส่ลงไป โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะ ตอนนี้ตำมะเขือของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ อร่อยๆค่ะ ลองทำตามดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ ตำมะเขือเหลือเจ๊อะเมอะ ภาษาเหนือเขาบอกนะคะ